สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพิษณุโลกไลฟ์ครับผม วันนี้วันที่ 3 กันยายนนะครับ 2568 เนาะ วันนี้เราจะพามาดูระดับน้ำกันนะครับ วันนี้ก็ดูข่าวแล้วระดับน้ำขึ้นมาสูงสูงเลยนะครับ อีกนิดอีกประมาณเมตรหนึ่งก็น่าจะ ถึงตลิ่งแล้วนะจากข่าวนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นความสูงของระดับน้ำที่แม่น้ำน่านนะครับ เราอยู่กันที่สวนชมน่าน ถ่ายจากสะพานพระเอกาทศรสนะครับ ตอนนี้ ระดับน้ำสูงจริงครับ สูงมองสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเลย นี่ครับ ต้องบอกว่าปิ่มขอบๆเลยนะครับสำหรับทาง สวนชมน่านนะครับ เห็นได้ชัดว่าขึ้นมา แล้วก็ด้านโน้นก็จะมีเครื่องสูบน้ำอยู่ด้วยนะครับผม เดี๋ยว สำหรับฝั่งนี้นะครับเป็นไนท์บาซ่าเนาะก็ระดับน้ำก็ขึ้นมานะครับ สูงวันนี้ระดับน้ำสูงอยู่นะวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลานสเก็ตนะครับผม ดูระดับน้ำ วันนี้วันที่3นะครับขึ้นมา สูงกว่าเดิมเลยนะ ทางเดินที่เราเคยเดินลงไปได้เมื่อวานเดินไม่ได้แล้ววันนี้หนักกว่าเดิมนะครับน้ำขึ้นมาสูงเลย ก็อย่างที่เห็นครับระดับน้ำขึ้นมานะวันนี้
เมืองที่ผูกพันในหัวใจ พระราชวังจันทร์ยังคงเล่าเรื่องราวครั้งเก่าคิดถึงพิษณุโลก จากน้ำตกสูงสู่แสงดาว
ก็ยังค่อนข้างที่จะ มีพื้นที่สำหรับตลิ่งให้ขึ้นอยู่นะครับยังไม่ได้ท่วม ยังเหลืออยู่นะครับผมสำหรับฝั่งนี้นะ เดี๋ยวไปต่อครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเฉลิมขวัญสตรีอีกแล้วนะครับ มาดูระดับน้ำที่นี่กันเหมือนเดิมนะครับระดับน้ำก็ สูงตามที่คาดไว้นะครับวันที่3กันยายนนะครับ2568เนาะ นี่ครับระดับน้ำวันนี้3กันยา ถ้านับแล้วประมาณอยู่ 3-4 ขั้นก็จะขึ้นตลิ่งแล้วนะครับ 3-4 ขั้นเอง ระดับน้ำขึ้นมาถึงนี่ นี่ครับระดับน้ำที่จุดนี้ อีกนิดๆก็จะ ขึ้นมาแล้วนะ 3-4 ขั้นนะครับผม เนี่ยแค่นี้เอง ระดับน้ำที่หน้าเฉลิมขวัญสตรีครับ
ภาพวันวานยังวนเวียนเมืองนี้ไม่เคยเลือนลางก๋วยเตี๋ยวห้อยคาริมน้ำ รสชาติเดิมไม่เคยจางหาย หัวเราะยิ้มกับเพื่อนพ้องเมืองวันวานผ่านมา
จุดนี้นะครับเป็นจุดบริเวณหน้าวัดราชบูรณะนะครับ หรือว่าป้าย
โลก
Phitsanulok ซิตี้ของเรานั่นเองเนาะ
เมืองที่ผูกพันในหัวใจ
จากระดับน้ำนะครับ ตอนนี้เราไม่สามารถลงไปเดินได้แล้วนะครับ คือเดินได้แหละ แต่ว่ามันเปียกนะครับ ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่านะครับ จะข้อหรือน่องนะครับ มัน น้ำท่วมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ มันไม่สามารถลงไปเดินแล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นได้แล้วตอนนี้ ลงก็ไปได้นะ ถ้าอยากเปียกนะครับ คิดว่าเดินได้นะ สำหรับระดับน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ นั่นครับป้าย Phitsanulok ซิตี้ แล้วก็ด้านโน้นสะพานสมเด็จพระนเรศวรครับผม ระดับน้ำจากจุดนี้ก็สูงขึ้นเหมือนกับทุกๆจุดนะครับ ในวันนี้ 3 กันยายนครับผม อุ๊ย เกือบลื่น
พิษณุโลกไม่ว่านานเพียงใดจะอยู่เป็นบ้านฉัน
พาไปเดินมากกว่านี้ไม่ได้ครับ ที่มันจำกัดเหลือเกินนะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับจุดนี้เนาะ จากบริเวณสะพานพระนเรศวรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนสะพานเนาะ ด้านซ้ายมือของจอเป็นป้าย Phitsanulok ซิตี้นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ครับ ระดับน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ผม เรียกว่าล้นทางเดิน ด้านบนแล้วล่ะนะครับ ก็ไม่สามารถลงไปเดินถ่ายรูปได้แล้วนะครับ แล้วก็นี้เป็นความกว้างของแม่น้ำน่านนะครับ ยิ่งน้ำขึ้นสูงเท่าไหร่ก็จะรู้สึกว่ามันกว้างมากเท่านั้นเนาะ แล้วก็ลานด้านออกกำลังกายด้านล่างครับลาน เดินเล่น วิ่งออกกำลังกายก็ท่วมไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่วันนี้ก็ขึ้นมาหนักกว่าเดิมนะครับ นี่ครับประมาณนี้สำหรับระดับน้ำที่ถ่ายจากสะพานพระนเรศวรครับผมวันนี้ 3 กันยายนนะครับ 2568 ย้ำวันอีกทีหนึ่งครับผม
ยามคิดถึงเมืองฟ้าแววเสียงระฆังวัด
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าวังจันทร์ริเวอร์วิวนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้เพื่อดูระดับน้ำฝั่งนี้บ้างนะครับ สำหรับตรง หน้าราชภัฏตรงอาชีวะท่วมไปแล้วนะเมื่อวานก็ท่วมนะครับ แต่ว่าวันนี้ขึ้นมาหนักกว่าเดิมนะครับ อย่างที่เราลงภาพไว้เนาะ ด้านโน้นก็เป็นสะพานพระนเรศวรนะครับ นี่ระดับน้ำที่ตรงนี้นะครับ ตรงลานออกวิ่งข้างล่างจมน้ำไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ระดับน้ำจะประมาณนี้ ต้องบอกว่าขึ้นมาสูงนะครับ อย่างที่เป็นข่าวนะก็มีการติดตามจากเว็บ พวก ข้อมูลน้ำนะครับ ก็สูงขึ้นจริงแหละครับผม โอเค ระดับน้ำที่นี่นะครับ สูงอยู่ แต่ก็ยังถ้าดูจากตลิ่งแล้วยัง เหลืออีกประมาณเป็นเมตรอยู่ โอเคครับ สำหรับตอนนี้พิษณุโลกไลฟ์คงต้องขอตัวแล้วครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้าวัดใหญ่นะครับผมมาดูระดับน้ำกันครับ สำหรับตอนนี้ระดับน้ำที่นี่ก็ ประมาณนะครับ4ขั้น 4-5 ขั้นนะครับจะถึงตลิ่งนะครับผม นี่ครับระดับน้ำที่นี่ อันนี้วัดใหญ่นะครับผมระดับน้ำที่นี่ เดี๋ยวลองพาลงไปเดินดูข้างล่างใกล้ๆนิดนึง นี่ครับประมาณ 4-5 ขั้นนะครับ4ขั้นจะขึ้นตรงนี้ วันนี้วันที่3กันยายนนะครับ2568ครับผม นี่ครับระดับน้ำถึงนี่ละ
คิดถึงพิษณุโลก เมืองที่ผูกพันในหัวใจ
ด้านโน้นก็จะเป็นศาลพิษณุโลกนะครับแล้วก็ด้านนี้ศาลหลักเมืองครับผม แม่น้ำ ไหล เลยนะครับ จะว่านิ่งก็นิ่งจะว่าเชี่ยวก็เชี่ยวนะมันก็ไหลเร็วอยู่นะครับ จริงๆน้ำมันลึกมันควรจะนิ่งๆหน่อยนะเพราะว่ามันลึกไง แต่ว่ามันก็ยังเชี่ยวนะครับดูแล้วดิ นี่ครับระดับน้ำที่นี่นะ มีนกพิราบด้วยนะครับผม โอเคครับที่นี่เป็นระดับน้ำที่หน้าวัดใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ พามาดูระดับน้ำตอนนี้ วันนี้เขาบอกว่าสูง เกือบ9เมตรกว่าๆเลยนะครับผม ซึ่งติระดับ ที่ตลิ่งรับได้ประมาณ10เมตร กว่าๆเหมือนกัน อีกเมตรนิดๆก็จะขึ้นตลิ่งแล้วนะจากข้อมูลนะครับผม มาขอบคุณมากๆครับไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ